ผู้ที่ ไม่ได้ทำงาน ก็สกัดกันต่อสู้กัน แต่ท่ามกลางการต่อสู้กันของฝ่ายการเมืองและฝ่ายอิทธิพลทั้งหลาย ฝ่ายข้าราชการประจำที่เข้าใจผิด ทั้งหลาย คนที่รับกรรมก็คือประชาชนตาดำๆของเรา และในที่สุดมันกระทบต่อสถาบันชาติ และกระทบต่อสถาบันที่เราเคารพ มากเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมอยากวิงวอนครับ ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องแคร์ผม วิงวอนนะครับว่า เอาบ้านเมืองให้รอดเถอะ หยุดแทรกแซงเถอะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆผมทั้งหลาย ทุกสิ่งเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นแหละครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่สิ่งที่ต้องอยู่คือชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ปล่อยให้กลไกของมันทำงานตามปกติ ให้ความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมและรับฟังเสียงส่วนใหญ่ประชาชนอย่าฝืน แล้วเราจะทำให้บ้านเมืองไปรอด ผมมีเรื่องราวเยอะ แต่ผม ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพื่อแตกทำให้เกิดความแตกความสามัคคี ผมอยากให้ทุกคน ลืมอดีตซะ มองไปข้างหน้าเถอะครับว่าข้างหน้าเราจะอยู่กันยังไง ผมเดินทางรอบโลกครับ แต่ละประเทศเนี่ย เวลามีวิกฤตอย่างนี้เขาหันหน้าเข้าหากัน เขามาเอาสถาบันชาติเป็นหลักแล้วมาต่อสู้ช่วยกัน ท่านเห็นโอบามา กับแมคเคนไหมครับ แมคเคนแพ้เขาก็กล่าวสดุดีโอบามาแล้วก็พร้อมสนับสนุนในการทำงาน ฮิลลารีคลินตันแพ้เขาก็ยอมรับ ตอนที่ช่วงเขา แข่งกันเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครต และในที่สุดโอบามาก็ไปเชิญฮิลลารีคลินตันมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ อันนั้นคือจิตใจเขาสูงมาก แต่พวกเราทำไมไม่พัฒนาจิตใจล่ะครับ หลายคนก็จบเมืองนอกเมืองนา หลายคนก็ผ่านการศึกษาระดับสูงมา อำนาจเขาใช้ให้มาทำงานให้ประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถืออำนาจก็ถือตามที่ประชาชนมอบหมายมา เมื่อประชาชนไม่มอบหมายอย่าพยายามดิ้นรนทุรนทุราย ถ้าดิ้นรนทุรนทุรายพี่อยากจะมีอำนาจเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือกติกามันบอกว่า ประชาชนมอบหมายให้ไปทำงานให้ประชาชน และประชาชนคือผู้เสียภาษีก่อน ข้าราชการทั้งหลาย อย่าลืมนะครับท่านกินเงินเดือนประชาชน เพราะฉะนั้นท่านต้องทำให้ประชาชน ท่านไม่ไม่ใช่เลือกข้าง วันนี้ถ้าเมื่อไหร่มีแต่เลือกข้างกันเนี่ยเลือกข้างนี้เขาเลือกกันวันเดียวครับ วันลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง และหลังจากนั้นเขาเลือกเลือกชาตินะไม่เลือกข้าง แต่อย่าเอาชาติอ้างแต่ทั้งที่เราเลือกข้างเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ก็อยากจะฝากครับพี่น้องครับ หันหน้าเข้าหากันนะครับ ผมก็ช้ำฮะ ผมช้ำแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ในประเทศวันนี้ ช้ำมาก ทำมาหากินก็ลำบาก หุ้นก็ตกแบงก์ก็ไม่ปล่อยกู้ หนี้นอกระบบก็เพิ่ม ขายของก็ไม่ออกลูกหลานก็หางานทำยากขึ้นตกงานก็มี นี่คือความช้ำอะ ช้ำที่เกิดจากการเข้าใจผิดคำเดียวครับ คำว่าผมไม่จงรักภักดี ทั้งๆที่ ประวัติของผมไม่เคยมี แต่ถามว่า เสียอกเสียใจไหมน้อยอกน้อยใจบ้างไหมมีครับ เพราะผมปุถุชนธรรมดา แต่ถามว่าวันนี้คิดยังไง ผมบอกได้เลยว่า ประเทศไทย กับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นของคู่กัน ที่เราจะต้องช่วยกันเชิดชู แล้วก็ อย่าได้ นำ สถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นสิ่ง ที่ใช้ในการต่อสู้ทางการเมือง เราต้องยกท่านไว้สูงเหนือการเมือง ก็ขอฝากพี่น้องอีกครั้งครับว่า ขอเป็นกำลังใจครับ ขออวยพรให้พี่น้องทุกคน ได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตทั้งเศรษฐกิจการเมืองและสังคมในประเทศไทยวันนี้ ไปด้วยดีอย่างแข็งแรงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ